กรมการปกครองแฟนเพจออกมายืนยันแล้วนะคะว่าการเคลือบพลาสติกที่สูติบัตรนั้นสามารถทำได้แล้วก็ไม่เป็นโมฆะด้วยค่ะถ้าหากเอกสารสูติบัตรนั้นออกโดยชอบตามระเบียบกฎหมายก็สามารถใช้เป็นหลักฐานในการแสดงตนในการทำนิติกรรมหรือธุรกรรมต่างๆได้นะคะรวมไปถึงการขอรับสวัสดิการที่ทางภาครัฐจัดให้ได้ตามปกติเลยค่ะคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกรมการปกครองแฟนเพจได้ตอบประเด็นในสังคมค่ะหลังจากมีประเด็นต้องสงสัยกันว่าการเคลือบพลาสติกที่สูติบัตรนั้นจะผิดหรือจะทำให้เอกสารนั้นเป็นโมฆะหรือไม่นะคะซึ่งทางกรมการปกครองได้ยืนยันค่ะว่าการเคลือบสูติบัตรนั้นสามารถทำได้และไม่เป็นโมฆะนะคะซึ่งสูติบัตรค่ะเป็นเอกสารการทะเบียนราษฎร์ที่นายทะเบียนผู้รับแจ้งออกเป็นหลักฐานแก่ผู้แจ้งการเกิดตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์นะคะและการเคลือบเอกสารสูติบัตรไม่ใช่เหตุที่จะทำให้เอกสารดังกล่าวเป็นโมฆะค่ะถ้าหากเอกสารสูติบัตรดังกล่าวออกโดยชอบตามระเบียบกฎหมายก็สามารถใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการทำนิติกรรมหรือธุรกรรมต่างๆและการขอรับสวัสดิการที่ทางภาครัฐจัดให้ได้ค่ะการที่ประชาชนได้นำเอกสารไปเคลือบพลาสติกนะคะนายทะเบียนจะใช้ปากกาเคมีชนิดที่ลบไม่ได้ในการแก้ไขหรือไม่นายทะเบียนก็อาจจะคัดและรับรองสำเนาคำร้องทรสามหนึ่งที่มีคำสั่งอนุมัติให้แก้ไขรายการในสูติบัตรมอบให้กับผู้ร้องเพื่อใช้เป็นหลักฐานควบคู่กับสูติบัตรที่เคลือบพลาสติกค่ะ